ปัญหาน้ำรั่วซึมที่จุดเชื่อมต่อหรือรอยต่อระหว่างวัสดุชนิดต่างๆ เช่น จุดเชื่อมต่อระหว่างซีเมนต์กับกรอบอลูมิเนียม สแตนเลส พลาสติก ไม้ ไฟเบอร์ หรืออื่นๆ ในสถานที่ต่างๆ เช่น หลังคา ระเบียง กันสาด ดาดฟ้า วงกบประตูหน้าต่างเป็นต้น เราสามารถแก้ไขได้อย่างยาวนานด้วยกาวซีเมนต์ยืดหยุ่นกรู และกรรมวิธีที่กรูแนะนำ ซึ่งการเชื่อมต่อระหว่างวัสดุสองชนิดนั้นไม่ว่าจะเป็นวัสดุชนิดใด ปัญหานี้มักจะเกิดขึ้นอยู่เสมอ คือการเชื่อมต่อที่ไม่แนบชิดกัน ยังคงมีช่องว่างเกิดขึ้น ซึ่งจำเป็นต้องใช้วัสดุในการปิด อุดเชื่อมต่อให้แนบสนิทกัน เพื่อป้องกันน้ำรั่วซึมขึ้นได้ขั้นตอนในการแก้ไข 1. ทำความสะอาดพื้นผิวด้วยการปัดผิวให้สะอาด ทำการแคะแกะเอาวัสดุเดิมออกให้หมด หรือเอาออกเท่าที่จะทำได้ 2. ทำการผสมกาวซีเมนต์ยืดหยุ่นกรูชนิด 115 แบบเหลวข้น ในอัตราส่วนกาวซีเมนต์1ส่วน ผสมน้ำประมาณครึ่งส่วน ถ้าต้องทำการอุดในสถานที่ที่เป็นแนวตั้งต้องผสมให้เหนียวข้นขึ้นเพื่อง่ายในการใช้งาน 3. ทำการอุดกาวซีเมนต์ลงในร่องให้เต็มร่องที่รอยเชื่อมต่อพร้อมกับทาคร่อมรอยต่อทั้งสองด้านแล้วรอให้แห้ง 4. ทำการทาครั้งที่2โดยการทาคร่อมรอยต่ออีกครั้ง พร้อมกับวางตาข่ายเสริมกำลังทับลงไปในขณะที่กาวยังเปียกอยู่ แล้วทาทับตาข่ายอีกครั้ง แล้วรอให้แห้ง 5. ทำการผสมซีเมนต์อีกชนิดหนึ่ง ที่กรูจำหน่ายไปพร้อมกับกาวซีเมนต์แบบเหลวข้น นำไปโปะ ปิดทับลงบนผิวกาวซีเมนต์และตาข่ายที่ทำไว้แล้ว โดยโปะปิดให้ทั่วถึงในทุกส่วนของกาว ในความหนาที่ไม่ควรต่ำกว่า 5 มิลลิเมตรหรือยิ่งหนาจะยิ่งดี ข้อควรแนะนำและข้อควรระวัง 1. ต้องทำความสะอาดให้ดีที่สุดและแคะปัดเอาวัสดุเดิมออกให้มากที่สุด 2. ให้ทำพื้นผิวให้หยาบ ทำในขณะพื้นผิวแห้งหรือเลือกทำในวันที่มีแสงแดดจัด 3. รอยแตกที่กว้างมากลึกมากการอุดด้วยกาวอย่างเดียวอาจจะทำให้เปลืองกาว เราสามารถใช้ซีเมนต์ชนิด ทาปิดทับช่วยอุดลงไปให้เต็มร่องก็ได้ 4. การผสมกาวซีเมนต์ให้ผสมทีละน้อยแล้วรีบใช้ให้หมดภายใน 30 นาที การผสมให้ใช้น้ำทีละน้อย ค่อยๆใช้แปรงปัดกาวให้ผสมกับน้ำในขณะที่มีน้ำน้อยจะทำให้กาวผสมกับน้ำได้ง่ายและได้อย่างทั่วถึง 5. ในช่วง 1-3 วันแรก อย่าให้พื้นผิวได้รับน้ำ